เจ๊ก้อยโซยแหลกครับ หอยปังเจ็ดกิโล นี่คือนักกิน หญิงที่กำลังมาแรงของภาคอีสานมันเฮ้าครับแล้วก็ของประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆครับเป็นนักกินจุนักกินไวสาวน้อยจากมุกดาหารครับพี่อี๊ดโปงลางไปเจอที่มุกดาหารแล้วก็บุกมาถึงกรุงเทพครัวสะแตกแดกตับนะครับสาขานนทบุรีนะครับโอ้โหผ้าแดกชึก โอ้
โอ้ขอเพิ่มอีกจักหน่อยบ่จ้ะบ่จ้า
ขอหอยอีกวะ
แม่นจ้า
เอามาเบิดร้านเลยบ่ล่ะ
มีอยู่บ่จ้า
อืม โอ้โห หมดอีกแล้ว โอ้ ว้าว ฝรั่งงงพี่น้องครับ
เจ็ดกิโล
เซเว่นกิโล เอา สวัสดีครับผู้ชมครับสแตกแดกตับมาแล้วครับโอ้ยคลิปนี้เห็นไหมครับร้านใหม่ของเรานะครับสาขาจังหวัดนนทบุรีสแตกแดกตับนู่นๆนะครับ นี่เปิดให้บริการแล้วนะครับผู้ชมครับใครที่ชอบอาหารอีสานพื้นบ้านอีสานมาเลยนะครับใครอยู่แถวเส้นเลี่ยงเมืองปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับนะครับปักหมุดเลยครับครัวสแตกแดกตับนะครับนี่ฮะนี่บรรยากาศริมน้ำใครชอบน้ำแบบโอ้โหและที่สำคัญครับ มองไปตรงโน้นครับผู้ชม โน่นจะเป็นทุ่งโอ้โหทุ่งข้าวเขียวขจีไปโน่นแล้วก็ที่ท่านเห็นตรงโน้นเป็นตึกเมืองทองนะครับ ตึกเมืองทองธานีบรรยากาศโอ้โหบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของพี่อี๊ดโปงลางมากๆที่อยากให้ร้านอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ที่อยู่ในไก่กลางเมืองได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เพราะฉะนั้น เอฟ ซี นะครับยังคิดฮอดกันอยากมากินก้อยกินลาบซอยจุ ต้มอึ่งแกงไข่ผำลาบเทา โอ้โหแล้วก็ที่สำคัญครับ เชฟของเราที่นี่ครับอาหารเกี่ยวกับปลาเนี่ยเพราะเราอยู่ใกล้น้ำพวกปลากระพงปลาอะไรต่างๆใครที่ชอบปลามาเลยนะครับนะฮะนี่คือที่เด็ดของก๋วยเตี๋ยวแดกต่ำนะครับพี่น้องครับใครอยู่ใกล้ดีเวิลด์ก็ไปได้นะครับยังให้บริการนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นครับอ่ะเมื่อนี้ครับพี่น้องครับมีโอกาสได้ต้อนรับสาวน้อยนะครับหลังจากที่เราเดินทางไปจังหวัดมุกดาหาร เพิ่นได้สร้างชื่อเสียงบักใหญ่เลยครับตั้งแต่คลิปนั้นออกไปคนดูเยอะมากไปดูคลิปนั้นครับโอ้ย ใกล้ๆนะครับยี่สิบจาน สองหนึ่ง หมดแล้ว เจ๊ก้อยโซยแหลกครับ กินลาบไปยี่สิบก็จานพี่น้องครับแล้วก็ล่าสุดมีดราม่าบอกว่า ไปแข่งกินที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งตัวเองเนี่ยกินเร็วอันดับที่หนึ่งแต่ว่าผลออกมาคือได้ที่สองมันเป็นมาได้ยังไงโหข่าวดังมามากเลยพอได้รู้ข่าวว่าพี่อี๊ดโปงลางสะออนนี่เปิดร้าน โอ้โหเจ๊ก้อยโทรมาบอกพี่อี๊ด จะมาร่วมยินดีกับพี่แล้วก็จะมากินข้าวร้านพี่ วันนี้ครับพบกับเธอเลยครับเจ๊ก้อยโซยแหลกครับ นี่ เอา ก้อยก้อยก้อย
ได้
เห็นอย่างน้อง
หิวข้าวหนูหางมหอยอยู่จ้า
ฮะ
งมหอยอยากกินหอยไหม
งมหอย
จ้า
อุ้ย โอ้ยไปงมหอยยังซาน
อยากกินอีหลีอ้ายหิวข้าวคักนี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ป๊าด
โอ้ย
โอ้ดีว่าดีจ้าดีจ้า
สวัสดีกีฬาครับ จำได้ปะครับเจ๊ก้อยซวยแหลกครับ ไปหาเพิ่นอยู่มุกดาหารแหละเพิ่นอุตส่าห์มาหาอยู่นี่อยากกินหอยบ่
แม่นจ้า
โบราณเพิ่นว่ากินอะไรบำรุงอันนั้น กินหอยบำรุงหอยกินหอยบำรุงแฮ่
อุ้ย
ยายโจ้บ่มาบ่ยายโจ้
ไอ้โจบ่ได้มาเนาะ
เจ้าต้องถามผมเนาะ ร้านอาอยู่นี่ร้านใหม่เลย
ปาดร้านเป็นไงแท้
สแต็กแดกตำนะครับร้านแรกสแต็กแดกตับอันนี้ก็สแต็กแดกตำร้านต่อไปสแต็กแดกเตี๋ยวสแต็กแดกตีนไปไปโอ้สิคิดไปหลายตีนไก่ตีนเป็ดตีนงัวตีนควาย
จ้า
ล่าสุดครับเจ๊ก้อยโด่งดังไปแล้ว
โอ้ย
ออกคลิปสแต็กแดกตับล่าสุดกับกินก้อยเอ้ยกินลาบไปหลาย ล่าสุดที่มีดราม่ามันคืออะไร
คือว่าหนูไปแข่งจ้ะไปแข่งกินเร็วอาหารญี่ปุ่น
อืม ไปดูข่าวนั้นก่อนอ่ะไป
น้อง ไม่ไม่เก่งเรื่องลีลา
กินเร็วสุดยังไงก่อน แต่ไม่ชนะค่ะ
จ้ะ
นี่มันเป็นยังไง
ไปแข่งกินอาหารญี่ปุ่น
เออ
ขึ้นหัวข้อว่าการแข่งกินเร็วอาหารญี่ปุ่น
เออ
คะแนนในการกินเร็วเจ็ดสิบคะแนน
อ่า
ลีลาสามสิบ
อืม
ประสานหนูก็กินเบิร์ดไหวหมดแล้วสไตล์หนูนักกินเนาะมักกิน
เออ โอ้ข้าวเดียวเลยดิ
เหตุเวลาสี่นาทีกินเบิร์ดสุยางยกมือผู้แรกประกาศ น้องผู้หญิงได้ที่หนึ่งค่ะว่าละว่า
เออ
โอ้ดีใจแบบแห้งกินเบิร์ดก่อนโม
คือเรากินหมดก่อนเพื่อน
เรียบร้อยเลยจ้ะ
ยกมือปุ๊บหนู
เรียบร้อยความจานเรียบร้อยจ้ะ
แน่นอนเลย อ่า
เพราะตอนประกาศผลรางวัลเวทีไหม
อืม
น้องกินเก่งอ่ะกินเร็วกินเร็วนะคะแต่น้องลีลาไม่ดีว่าซ่านไอ้
เอา
โอ้ย
คือ
เสียใจบักคักนึงจ้ะ
อ๋อเขาเอาลีลาด้วยเรายังไงเราไม่ค้านเดี๋ยวว่าหนูเราไม่ได้ที่หนึ่งอะ
หนูก็เก็บความสงสัยจ้ะ
เออ
เพราะว่าหนูก็มาลงคลิปนี่แหละค่ะ
อ่า
ถามผู้อื่นนำเอ๊ะหนูผิดพลาดหม่องใดน้อนี่แหมก็กินเบิดก่อนหมู่
อ่า เออเออตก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  ฮะโอ้ย โอ้ย กูต้องมาลำ ระแวงพวกมึงอีกแทนที่กูจะได้ โอ้ย
ให้ให้หัว
มาใหม่ครับนักศึกษามาใหม่แบบนี้
ให้หัว
โอ้ยเนาะ
บอก มันทุ่มเท
ตายตายตายทุ่มเทบ่ทุ่มเทครับบอระวังมันคนละมันมีเส้นบางๆครับ
ทุ่มเท
โอ้ยตายตายตาย เรารู้สึกจังไรบัดนี้ได้เฮาได้
โอ้ย
เฮาเฮาบ่ได้ที่หนึ่งไหม
ก็มีแบบ เอฟ ซี ค่ะมีพี่ๆน้องๆแล้วเพิ่นก็มาคอมเมนต์กันก็แชร์ต่อกันไปความคิดเห็นกับทิศทางเดียวกันหมดเลยแต่ว่ากินเร็วก็ต้องได้ก็ต้องหมดก่อนก็ต้องชนะ
อ๋อ เออ
ลีลามาว่าทีหลัง
เออ
มันก็สี่จ้ะ
แต่วันนี้ มาร้านพี่อิฐอยากกินหอยปะติ
อยากกินหอยพี่ไอ้ตัดให้ลาสักหน่อย
ห่วย นี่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 พี่น้องครับ
ว้า
มองนี่เป็นเบื้องท้องนี่นี่ อันนี้เมืองทองธานีบรรยากาศ
บรรยากาศดีคักเนาะ
ตึกเมืองทองธานีนี่ด้านหลังถ้าเรามานี่นะครับบรรยากาศเย็นๆนี่บรรยากาศโอ้โหเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมง จนถึงสี่ทุ่มหมดละอีหละ
จ้ะ
ขอบใจน้องก้อยเด้ออุตส่าห์มาหาอ้ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลกับร้านเลย
โอ้ย ขอบคุณหลายๆจ้ะอยากมากินคักๆเลยนี่
ครับ นี่ฮะบรรยากาศห้องแอร์ก็มี นะครับใครจะไปกินในน้ำก็ได้
เอา
เอาเมนูอย่างก็
หอยปังจ้ะกับตำบักฮุงนี่คักๆซะหน่อย
มาถึงกรุงเทพไปกินหอยปังกับตำบักหุ่งอ่ามาพี่น้อง นี่น้องนี่มัน ถือว่าเป็นดาราที่ร้านแล้วนี่ น้องแพนเค้ก แพนเค้กเอา เมนูมาเบิ่งนะ อ่า พี่น้องครับนี่ฮะใครที่เป็นสายซอยจุตำบักหุ่งปลาเปอร์นะครับ เรียนเชิญนะครับพี่น้องครับ คือตอนนี้พี่จะเริ่มจากคอนเซปต์แบบว่ามีแบงค์แดงมาเนี่ยก็สามารถอิ่มได้ มีเงินร้อยหนึ่งก็สามารถมากินได้พี่น้องตามพี่น้องมอเตอร์ไซค์แท็กซี่อยากกินกับมาเลยครับ
เขามาโลดเนาะ
กับหนึ่งร้อยบาท กินได้เลยตำบักหุ่งสามสิบบาท
ป๊าด
เพิ่นอยากกินบักไอ้บักหอยว่าสั้น
มักหอยจ้ะ
เพิ่นอยากกินบักหอย เอาหอย หอยลวกจิ้มตำบักหุ่งแล้วก็แกงไข่ผำเด้อ ครับฝากไว้นะครับคลิปนี้ครับนี่เลยครับ
โอ้ย
นี่ครับเจ อะไรอ่ะ
จะโฆษณาอะไรกันนักหนา ก็รู้อยู่แล้วมันบำรุงตับโอ้ยเสียเวลาเขาดูคลิปหมด
เอา เอา เอาก็ของดีก็ต้องมาแนะนำดิ
ก็รู้อยู่ว่าของดีแต่ไม่ก็ต้องโฆษณาขนาดนั้นก็ได้
โฆษณาเนี่ยก็คือขายได้ก็เอามาเลี้ยงพวกเราทีมงานนี่แหละ
มันก็เข้าไป แอล พี เอส แอล พี สองสอง แค่นั้นเอง
นี่แหละไลน์แอด แอล พี สองสองสำหรับคนที่ดื่มนะครับดูแลตับบำรุงตับนะครับไปตรวจแล้วค่าตับสูงนะครับตับในเขาเรียกว่าไขมันในเลือดสูงไขมันในตับสูงนะครับนี่กินนะครับผู้ชมกินตอนดื่มก็ได้หรือว่าตื่นเช้ามากลัวแห้งกลัวปวดหัวตัวนี้ช่วยได้นะครับเจสมินไลน์แอด
ไม่
แอล พี สองสองนะครับแค่นี้ไม่ได้เลยไงโฆษณาแค่นี้
มันเสียเวลาไปเข้าไปดูคลิปกันดีกว่า นี่มันของดีอยู่แล้วใครก็รู้โหโฆษณาอยู่ได้
จ้า
นี่แหละสร้างสองอย่างนี่บ่
บ่ค่อยหิวปานใดจ้า
เขาค่อยเชียว
จ้าบ่ค่อยหิวปานใด
อันนี้ไข่ผำอีหล่าเคยกินบ่
จ้า ลองชิมเบิ่งค่ะพี่จ้า
ลองเบิง แกงไข่ผำเนาะ มันจะมีหอยอันนี้หอยปังนี่นี่
จ้า
หอยปังมันทำว่าจะมีหอยหน้าหอยปัง
ขอชิมจากคำหน่อยเด้อจ้า
ชิมเบิงชิมเบิง โอ้คำเข่าผู้ยิ่งโอ้ยของแท้ตัวนี้ห่อนบ่ล่ะ
อืมครับ
ครั้งแรกกันบ่นี่
สุดยอดอ้าย
อืมบักหอยบักหอย จะน่าใส่เปลือกกันนี่นี่
คันจะว่าน้องเด้อบ่น้องน้องหิวแต่ว่าน้องกินบ่หลายดอกมื้อนี้จ้า
เจ๊ก้อยมาเนี่ยคืออยากกินหอยนะครับเอา
ถึกใจคักจ้า
กินหอยบำรุงหอย
อ่าบำรุงหอยนะ น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ
มันว่ามาจากหน้าใหม่ๆเลยบางเทื่อก็เอาใส่น้ำไป โอ้โหผ้าแดก โอ้โห โอ้
นี่ว่าจังไดบ่จ้า
ฮะ
ล่าขอข้าวเหนียวเพิ่มได้บ่
ข้าวเหนียวเพิ่มเอ้าข้าวเหนียวเพิ่มละข้าวเหนียวเพิ่มเนี่ย
ถ้ามาติดใจไข่ผำแท้น้อนี่
แม่นบ่
หอยก็แซ่บ
เราใครติดใจบ่
อุ้ย อันนั้นหลังไม่ตัว
อืม อืม หอยนี่เราสั่งจากอีสานเลยครับหอยตรงๆ
แม่นจ้ะ
โอ้ย อืม
หนูขอเพิ่มอีกทั้งจานได้บ่จ้า
ฮะ
ขอเพิ่มอีกทั้งจานได้บ่จ้า
ขอขอหอยเพิ่มนะ โอ้ โอ้เรามากินหอยอีหลีวะ
แซ่บคักจ้ะ
นี่ นะครับใครที่ไม่เคยกินนะครับผู้ชมครับ นี่คือทุกโต๊ะต้องสั่งนะครับตากล้องมาดูครับนี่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 คือไข่ผำ อืมเนียนๆเลยนี่นี่
สุดยอดดีๆจ้ะ แซ่บคัก
อืมอืม ลาบเป็ดวะโอ้มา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  นี่ลาบเป็ดนะครับพี่น้อง
อืมโอ้ยอยากของหมักอีกแล้วเนี่ย
นี่เนื้อน่องลายลวกจิ้มไอ้ลวกจิ้ม
ลองจิ้ม
นี่
ขอตุยจักหน่อยด้วยจ้ะ
ครับโอ้โหโอ้จู้พาแหลกเห็นไหมครับโก้ครับ โอ้ กินมีแต่แสบหิวเลยครับ
ไม่ได้มีแค่หอยนะคะนัวด้วยค่ะลาบเป็ดก็นัวค่ะ
อืม อืม เจ๊ก้อยนี่คือตะเวนกินอย่างเดียวเลย
ตะเวนกินตะเวนแข่ง
อืม
ไปแข่งน้ำหลายหม่องเนี่ยที่เห็นนะจ๊ะ
ครับสองจานเลยด้วยครับนี่
อาหารแซ่บทุกอย่างนี่
ตำหุงบ่
ได้เลยจ้ะ
ตำหุงตำหุง อืม
ลาบเป็ดจ้ะ
โอ้ ปฏิปานี่คนบ่เนี่ย โอ้เห็นเจ๊ก้อยมาก็เลยจัดงี้เลยเหรอ
อืม อ่า
หอยหมดแล้ว
ถ้ามาแซ่บแถพี่จ้ะ
นะ
โอ้ขอเพิ่มอีกจักหน่อยบ่จะบ่จ้ะ
ขอหอยอีกวะ
แม่นจ้า
สองจานแล้วได้นี่เอามาเบิดร้านเลยบ่ล่ะ
มีอยู่บ่จ้า
เอาหอยมาหมดร้านเลยก็ได้เจ๊ก้อยบอกถ้าจะกินขนาดนี้ไม่ได้ประชดนะ อืม โอ้โห ถ้ากินขนาดนี้เอาไปอย่างนี้เลย มาดูว่าเจ๊ก้อยเขาจะกินหมดไหมครับ
อายังบอกเขาชิมซื่อๆจ้า
ไม่ถ้าเอามาเดี๋ยวมันจะหลายครั้งนะบอกว่าเหมือนเหมือนโก้พาเขามากินแบบหลายจานมากโอ้โหหมดไหมครับพี่น้องครับคิดว่า แซ่บนะ ชิมนะ
ตัวบอกไงนึงอ่ะ
เริ่มครับ อุ้ย อือ
ขอโทษนะจ๊ะพี่อีท
ครับ
ขอข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งดีกว่าจ้ะ
ข้าวเหนียวอีก โอ้ขอข้าวเหนียวเลยครับ อืม ครั้งแรกไหมเนี่ยเจ๊เจ๊ก้อยที่กินหอยแบบนี้
ปกติอ่ะหนูก็กินอันน้อยๆจ้ะ
จานน้อยๆ
มาร้านเอฟมาหยามตั้งหน่อย
อืม
ขอจัดหนักจัดเต็มตัดจนเบิดร้านเลย
พี่น้องเมืองข้ามเข่าเลยนะครับแป้ง
ซิมซื่อๆจ้ะ
จะเป็นคนตัวเล็กมากนะครับนี่กินขนาดนี้ ไม่น่ากินเลย สวัสดีครับ
นี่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 ก็รอก็รอก็รอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อตามประจำตามประจำ
โอ้ยขอบคุณมากๆวันนี้เจ๊ก้อยครับเจ๊ก้อยมากินดูพี่พ่อ กินบักหอยนี่
หอย
นี่แหละคนที่แบบว่าไปแข่งชนะอันดับที่หนึ่งแต่ได้ที่สองคนนี้แหละนี่
ชนะการกินเนี่ย
นี่แหละ
สวัสดีค่ะ
ชนะการกิน
ใช่ครับพ่อกินหมดก่อนเนี่ย
เดี๋ยวว่าหนูต้องสั่งทีแล้วจ้ะ
ฮะ
ขอเข่าเหนียวอีกตั้งห่อได้บ่จ้ะ
ขอข้าวเหนียวอีก
ห่อที่ห้าจ้ะ
โอ้โห ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับผมว่ามันน่าจะเป็นพันๆตัวแล้วมั้งในหอยเนี่ย
สดหวานกรอบ
อืม ใครไม่เคยลองต้องลองครับ อืม อันนี้ใส่เปลือกนะครับผู้ชม นี่เวลาเวลาขัดคนมานอกเขากินสิครับพี่น้องโอ้ยนำนงๆเขาจะใส่สิ
อ่า มัน คุยก็ตำสมนะ ใช่ไหม
อืม
คักเนาะ
หอยห้ากิโลนะครับ เจ็ดเลยเหรอ
เสร็จแล้วค่ะไอ้
หอยเจ็ดกิโล
ปลาจะโลดจัด
หมายว่าเอาหมดร้านเลยสิเนี่ย โอ้โห
แซ่บคัก
เอาละครับเจ๊ก้อยโซยแหลกครับ หอยปังเจ็ดกิโล จิ้มมาหอยครับกินหอยบำรุงหอยพี่น้อง เฮ้ย
หูไปแล้วจ้ะ
พี่ ยูคิดว่าเขาจะกินหมดไหมหอยเนี่ยเจ็ดกิโล เซเว่นกิโล
Believe one person แล้วคนเดียว
คนเดียวครับกินหอยเสร็จไอ้ไปเอื้อว่าบด
คนเดียวเป็นบ่ เพิ่นกินหมดบ่หมดบ่
เอานี่พวกกำลังจะกินอยู่นี่
เจ้ว่าบ่เบิด
เอื้อว่าบ่เบิด
จ้า
อ้าวฝรั่งว่าหมดไหม
One person you believe
เอื้อมาเบิ้งเอื้อมาเบิ้งเอื้อยังมาเบิ้ง
one person.
มาดูนะครับอันนี้กินจริงๆนะครับคนเดียวนะครับ ฝรั่ง come on มานี่นี่เขา เขาเป็นเด็กเขาเรียกว่าเป็นคนกินมาจากจังหวัดมุกดาหารสาวมุกดาหาร
สวัสดีค่ะ sir.
เสือ
May I ask some question? Do you think cat fish all?
นี่
Okay, let's see.
หมดไหมครับ Where you come from?
Switzerland.
สวิตเซอร์แลนด์โอ้สวิตเซอร์แลนด์เคยไปเคยไปอยู่ใกล้ขอนแก่นนะ
Oh no. <laughs>
<laughs> This is in Thailand it's going on and it's in uh when it's when bread หอยเดี๋ยวบ้า It is by eight
เอ็นว่าหอยปัง
it's it's man it's as a way it's all that you is
หอยปัง
หมดอีกแล้ว
แม่นบักหอยปังบ่
โอ้โห ว้าว ฝรั่งงงพี่น้องครับนะครับขออนุญาตครับ
สวย
เจ็ดกิโลนะครับพี่เจ็ดกิโลนะเนี่ย
Seven kilo. She small beautiful but she can eat.
Ja, ja, ja.
โอ้
Check Kilo.
เจ็ด
<laughs>
เซเว่นกิโล โอ้นี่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 ลองบ่ครับลองสักลูกไหม
You can try for this one.
โอ้
It's very good.
โอ้คือโบเก่งแท้ฮะเดี๋ยวเราอยากลองมาสั่น
Yeah.
Ding,
<laughs> And then you have to put this one sauce, spicy sauce, seafood sauce, very
ชิมไหมชิมบ่ โอ้
ได้ ja.
yummy.
โอ้เก่งนี่ ไปไกลขันว่าเก่งปะนี่
A little bit, yes.
Okay, okay.
นิดน้อย
So,
อืมอร่อยมาก
wow, yeah, yummy.
โอ้โหขนาดนี้เลย เป็นยังไงบ้าง
แซ่บบ่บอกภาษาอีสาน
แซ่บเลยเด้อเออ
เซ
Ah, แซ่
ขอบคุณมากๆครับที่กินได้นะโอ้
ขอบคุณค่ะ
มีหมอยไม่ชอบหมอย
ไม่ชอบไม่ชอบมี
หมอยอ่ะ
หมอยเหรอ
อย่าบอกดัง
จริงเหรอ
หมอยกินฟัน
หมอยจิ้มฟัน
ครับผม
ไม่ชอบหอยหอยติดฟัน
ไม้จิ้ม อ๋อไม่ชอบหอยติดฟัน
<laughs>
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
Have a nice day, sir.
พี่เขากินหอยเจ็ดกิโลคิดว่าจะหมดไหมครับตอนนี้ผ่านไปน่าจะครึ่งทางแล้วครับเนี่ยน่าจะหมดไหมพี่หมดนะจริงเหรอนี่คือซากหอยที่เจ๊ก้อยกินเข้าไปแล้วผู้ชมครับอันนี้นี่คือเมนูเด็ดนะครับโอ้ยถ้าเขียดจะหน้ามกหมอนะครับอ้อมเขียดจะหน้าหน่อยพี่น้องโอ้ผมมึงกันอาหารอีสานนี่หากินยากครับนี่ขออนุญาตขันไส้ซ้อนมันก็อีกแบบนึงนะครับเห็นว่าจิ๊บนี่อืมอืมรู้เกี่ยวขาค่ำมาอืมเนี่ยครับโอ้โหมาเลยครับพี่น้องครับเมนูนี่สุดยอดเลยผมเขียดหน้าครับอืมนกเอา
บ่คักเนาะ <laughs> โชคดี
ระวังไปทำโชคดีนะนกยี่ใส่อ่ะ
โชคดีจ้ะ
ปกติมันไม่ยี่ใส่คนนะอันนี้ดีมากเลยระหว่างรอเจ๊ก้อยกินหอยหมดความเขียดจะหน้า อืม อืม มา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  ด่วนเลยครับนั่งรถมาด่วนเลย
บรรยากาศก็กำลังดี
อืม เขากระเดา โอ้โห อืม
แต่ยังว่าซิมซื้อเนาะ
กินหมักหอยหมดร้านแล้วครับ
ชิมไป
เจ๊ก้อยสวยแหลกมากินหอยหมดร้านเลยหันมาเหลือสี่หน่วย <laughs> พี่ เหลือสี่เหลือสี่อันนี้นี่ เอาเอาได้บ่เอาเฮ้ยก้อยเอา เอาครับเหลือ สามลูก สองลูกเหลือไหมครับ สองลูก เหลือ เอา เหลือ หนึ่งลูกหมดแล้ว เจ็ดกิโลหมดแล้วครับ ฮึบฮึบฮึบ
<laughs>
ลีลาเจ๊ก้อยมาแล้ว
ใจบอดี้ล่าดีไหม
ได้ได้ได้มันต้องฟ้อนน้ำสิตัวมันยังไง
โอ้ยเนาะ
เออนั่นกินแบบมีลีลาครับทีหลังไปแข่งจะได้ชนะ หายสงสัยไปเลยเฮ้ เฮ้
ฟังแล้วจ้า
เฮ้ นี่ <laughs> ฝากไว้เลยนะครับผู้ชมครับ อ้าวเจ๊ก้อยติดต่อได้ที่ไหนถ้าใครจะอยากให้ไปแบบรีวิวที่ร้านอะไรเงี้ย
สามารถนะคะติดตามเจ๊ก้อยได้ที่ช่อง TikTok เจ๊ก้อยเซแลกค่ะแล้วก็มี
อ่า
Facebook ด้วยค่ะเจ๊ก้อยเซแลกเหมือนกันค่ะ
นี่นะครับอยากให้ไปกินยูร้านอยากให้ไปซิมยูร้านก็บอกได้นะครับเจ๊ก้อยสวยแหล่นะครับแล้วก็ใครที่อยู่แถวนี้นะครับสแต็กแดกตำสาขานนทบุรีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับใครอยากกินอาหารอีสานพื้นบ้านแซ่บๆอย่างที่บอกนะครับเรียนเชิญเลยครับ อยู่หมองนี้ครับบรรยากาศริมน้ำแล้วก็ด้านหลังเป็นเขานะครับปลาเขาครับแบบนี้ฮะบรรยากาศแบบนี้ยากอีดีนะครับมีห้องแอร์ไว้บริการนะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงประมาณนู่นแหละครับ สี่ห้าทุ่มพี่น้องครับเรียนเชิญนะครับเอาละคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณเจ๊ก้อยสุแลนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ